สวัสดีครับ มาพบกับ GTA Online update ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มต้นวันที่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบหก สิงหากันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มีไม่มากเลย ก็ผมก็ได้ผมกะจะไม่ทำคลิปแล้ว แล้วก็ด้วยติดภารกิจส่วนตัวนะก็เลยมาช้า เพราะว่ามาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีไง อ่าเริ่มต้นอันนี้ก่อน มีรถที่เข้ามาใหม่นะก็คือ Growler นะฮะ ก็เข้ามาแล้วจากที่มันมีให้เทสให้เล่นกันมานะฮะ ก็อย่างอื่นที่ลดราคากันดีกว่านะฮะสำหรับในสัปดาห์นี้ ลองดูจากร้าน Legendary นะฮะ ร้าน Legendary ลากไปเลยครับ ลากไปเถอะ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ สัปดาห์นี้ สิ่งที่ลด โอเค เรามาดูที่ร้าน Southern San Andreas ฮะ สัปดาห์นี้มีตัวที่ลดราคานะฮะ อ่า บี เอฟ Weevil นะฮะ ก็เป็นรถเต่าฮะ รถเต่า แล้วก็นี่ Futo จี ที อ่า ไม่ใช่ Futo GTX เป็นรถเต้าหู้ตัวใหม่นะ ที่สัปดาห์ที่แล้ว อ่า เป็นรถที่เป็น price ของ แอล เอส Car Club นะฮะ ก็ว่าไปต่อไปอันนี้ตอนเมื่อก่อนผมว่ามันไม่ค่อยจะลด แต่ตอนนี้มันลดอย่างบ่อยแล้วครับ มันครั้งที่สองติดติดกันละ ก็คือ Veto Classic นะฮะ เป็นโกคาร์ทตัวแบบคลาสสิกคือเป็นโครงเหล็กเฉยๆนะฮะสำหรับอย่างอื่นลากกันไปครับ ลากกันไปนะครับ ลากกันไป นั่นแหละครับ <laughs> โอเค เหมือนเดิม ต่อไปไปดูที่ร้าน Warstock นะฮะ <coughs> Warstock Kosatka นี้คือผมไม่เห็นนะฮะ แต่ว่ามีคนแจ้งว่ามันลดราคาอยู่นะฮะสำหรับเฉพาะการซื้อนะฮะ ซึ่งพอดูดูในโนเวทมันมันไม่มีอะฮะนะฮะ ก็ส่วนอื่นนี่มีฮะ ตัวที่น่าสนใจจริงๆ คือตัวนี้ฮะ Toreado ยังเป็นตัวที่ทำเงินให้กับอ่าไฮส์ของอ่าคาโยเบโกไฮส์นะฮะ ก็มันช่วยอะไรได้เยอะครับจริงๆแล้วก็เป็นรถที่ดีที่น่าซื้อแต่ถามว่ามันจำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับ เหมือนกันกับคันนี้นะฮะ ก็คือ Nightshark เป็นรถหุ้มเกราะที่ดีครับ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ครับออนก็สำหรับใครเบื่อรถเกราะคันอื่นก็มาเล่นตัวนี้ได้ อย่างอื่นนะฮะ ไม่มีนะฮะในสัปดาห์นี้ ต่อไปเราไปดูที่ร้านเครื่องบิน นี่ตอนนี้มี Sea Sparrow นะฮะลดราคากันอยู่เอ่อเหมือนกันครับ มีบางครั้งก็สะดวกแต่จำเป็นไหมไม่จำเป็นนะฮะ มันข้อดีก็คือมันจอดบนผิวน้ำได้ แต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาจอดน้ำมันไหล ถ้าใครมีเพื่อนที่มี ลองแนะนำว่า ลองไปใช้ดูก่อนครับเราจะรู้สึกว่า มัน มีความสะดวก ปนกับความลำบากของมันอยู่ครับ โอเค สัปดาห์นี้มีอยู่แค่นี้ครับในเรื่องของ พวกการลดราคาต่างๆ ธุรกิจไม่มีนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้ไม่ได้ลด แล้วก็มีสิ่งที่ คูณสอง อยู่คือ อ่าที่เป็นภารกิจของ ไอ โรงซ่อมรถของเราอะฮะ เอ่อโชว์หรือเปล่านะไม่โชว์นะฮะมันจะมีที่ ที่เป็นรถที่ไปขโมยที่เวลาอยู่ในแมปจะเป็นจุดสีฟ้าครับอันนั้นช่วงนี้คูณสอง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ก็คือนี่เรามาดูที่รถในสัปดาห์นี้นะฮะ ที่มีให้เราทดสอบมี เอช เค อาร์ นะฮะเป็นรถกระบะ ตัวใหม่ก็สนุกสนุกครับไม่ได้ดีอะไรพิเศษ อ่า กอลเลอร์มีให้ test ก่อนสนใจซื้อนะฮะที่ว่าในสัปดาห์นี้แล้วก็อันนี้เป็นรถที่ test drive ในสัปดาห์ต่อไปนะฮะก็นั่นก็คือ อ่า สุลต่าน อาร์ เอส Classic นะฮะ แล้ว มาต่างกับตัวเดิมยังไง อืมไม่รู้นะฮะเพราะว่าสุลต่าน มีสุลต่าน อาร์ เอส สุลต่าน Classic ตอนนี้ อาร์ เอส Classic ลองไปดูครับ Racing Sport Classic แล้วก็สัปดาห์นี้ นี่นะครับรถ เป็น Dominator จี ที ที นะฮะเป็น Dominator ตัวใหม่ Dominator จี ที ที ผมรู้สึกว่าจะอยู่ นี่ครับ ก็ สัปดาห์นี้สิ่งที่ต้องทำก็คือ เนี่ยฮะแข่งรถ ให้ติดอันดับห้า ห้าอันดับแรกอะฮะ สิบครั้ง ง่ายนะสัปดาห์นี้ง่ายครับง่ายก็ ไปถอยกันมาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่า อ่า livery นะฮะคือหรือว่าสติกเกอร์สัปดาห์นี้อาจจะไม่ค่อยดึงดูดใจเท่าไหร่ก็ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าได้รถตัวใหม่มา สำหรับคนชอบ Dominator นะสำหรับคนไม่ชอบก็แล้วแต่ครับจะเก็บหรือว่าจะผ่านมันไปก็แล้วแต่ แต่ว่าโดยส่วนตัวคิดว่ามันภารกิจมันง่ายนะฮะก็ทำกันไปเถอะฮะอ่ามีคูณสองอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ทราบมา จากพรรคพวกที่เล่นคือเขาชอบเล่นเป็น free mode สุดๆก็คือการปล้นร้านค้านะฮะได้เงินคูณสองนะสัปดาห์นี้ โอเคครับหมดแล้วครับสัปดาห์นี้มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันพฤหัส ควรจะเป็นเย็นๆนะฮะ ยกเว้นว่าแบบสัปดาห์นี้มันติดเรื่องอย่างอื่นจริงๆโอเคครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ